อันนี้คิด อันนี้นั่ง เป้าเล็ก
เราควรเล่นเป้าไหนเป้าจุดหรือว่าเป้าแฉก
เป้าหนึ่งเป้า
มัน เรื่องเป้าตามสะดวกเลย เพราะว่าพี่ไม่ได้ฟิกไม่ได้อะไรอยู่แล้ว เพราะมันตามความถนัดเรื่องเป้านะ เพราะว่าอย่างพี่เล่นเป้าแฉกก็เลยคือเล่นมาตั้งแต่สมัยเคาน์เตอร์เนาะ พี่อะ แต่ในส่วนเนี้ยพี่แบบพี่กำลังอึ้งอยู่เรื่องวิก ใส่วิกแล้ว เป้าแม่งบีบ บีบจัดเลยอะเป้ามีดอะ เดี๋ยวพี่ทำคลิปให้ดูก็ได้ คลิปมีดปืนพกไอเทคไอแท็ก9มันเล็กแล้วนะ แล้วพอใส่มีดเข้าไปอ่ะ พอถือมีดอ่ะเล็กกว่าอีก เฮ้ยแต่ก่อนมันสุดแค่นี้ไม่ใช่เหรอวะ สุดแค่นี้ปุ๊บปุ๊บแล้วก็ เนี่ยคิดนั่ง นี่เอาข้างกล่องเลยนะ อันนี้คือใส่วิกนะเนี่ยวิกทอง แล้วก็ยังงงอยู่ว่าเนี่ยทำไม มันเล็กกว่านี้ก็เหรอ โห นี่มันชิดแล้วนะชิดสุดแล้วนะคือตอนแรกก็กะประมาณนี้นี่มันใส่นี่ปุ๊บ พอถือมีดที่เล็กกว่าเลย หรือค่า accuracy อาจจะมีผลกับในส่วนนี้ก็ได้ในส่วนไอ ส่วนนี้แหละ ส่วน accuracy ก็คือความแม่นยำเนาะก็จะมีส่วนในส่วนเป้าบีบเล็กลงขนาด นะเดิน นี่เดิน เดิน มีดเดินปกติ นี่ยิงนะเห็นปะปึ๊บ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  โอ้โคตรโกงครับผมไป